บ้านไม้เก่าในหมู่บ้านกลางหุบเขาที่ไร้ชื่อ มีชายวัยกลางคนชื่อลุงแก้วอาศัยอยู่ตามลำพัง เขาเป็นอดีตคนงานเหมืองเก่า ที่เมื่อ10 ปีก่อนเหมืองถล่มและเพื่อนร่วมงานของเขาตายหมด เหลือเพียงเขารอดมาอย่างปาฏิหาริย์ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็กลายเป็นคนเงียบ ไม่สุงสิงกับใคร ทุกคืน เขาจะได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้งตรงเวลาตี 3ทุกคืน โดยไม่มีใครอยู่ตรงนั้น บางคืน เขาได้ยินเสียงกระซิบ เปิด ให้ข้าเข้าไป ลุงแก้วไม่เคยเปิด แม้ครั้งเดียว วันหนึ่ง เดือน นักศึกษาฝึกงานด้านประวัติศาสตร์ เดินทางมายังหมู่บ้านเพื่อเก็บข้อมูลบ้านโบราณ เธอได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านให้พักที่บ้านลุงแก้ว เพราะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้านที่ยังมีโครงสร้างไม้สักเก่าแก่อยู่ครบ ลุงแก้วลังเล แต่ก็ยอมให้เดือนพัก เพราะเห็นว่าเธอดูจริงใจ คืนแรกที่เธอพัก เดือนตื่นขึ้นมาตอนตี 3เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อก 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 เธอลืมตาขึ้น เห็นเงาดำอยู่หลังประตู และเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยด้วย เปิดเถอะ แต่เมื่อเธอเดินไปเปิด กลับไม่มีใครอยู่ที่นั่น เดือนรู้สึกแปลกๆ จึงเริ่มค้นหาสิ่งผิดปกติในบ้าน เธอพบกับห้องใต้ดินที่ถูกปิดผนึกไว้ใต้กระดานพื้นบ้าน เมื่อเปิดออก เธอพบกับบันทึกเก่าๆของคนงานเหมืองในอดีต ซึ่งพูดถึงโพรงลึกที่พวกเขาขุดไปพบกับประตูบานหนึ่งใต้ดิน ที่ไม่มีใครสามารถเปิดมันได้ และตั้งแต่นั้น ทุกคืนก็มีเสียงคนร้องไห้ เสียงทุบโซ่ และกลิ่นเหม็นเน่าลอยขึ้นมาจากข้างล่าง คนงานที่เข้าไปใกล้ประตูเริ่มหายตัวไปทีละคน และลุงแก้ว คือคนสุดท้ายที่รอดออกมา เมื่อเดือน confront ลุงแก้ว เขาก็ยอมเล่าว่า มันไม่ใช่เหมืองธรรมดา มันคือ ประตูสู่นรก พวกเราขุดลึกเกินไป และเปิดอะไรบางอย่างออกมา ข้าคือคนที่เปิดมัน เสียงเคาะทุกคืน คือดวงวิญญาณของเพื่อนร่วมงานที่โดนขังอยู่ข้างหลังประตูนั้น ขอให้พวกมันเปิดให้พวกมันกลับออกมา แต่ลุงแก้วกลัวเกินไปจะเปิด คืนนั้น เดือนตัดสินใจลงไปเปิดประตูใต้ดิน เพราะอยากพิสูจน์ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงหรือแค่ภาพหลอนจากอดีตของลุงแก้ว เธอใช้กุญแจในบันทึก เปิดล็อกสนิมเขรอะบนบานประตูเหล็กสีดำที่เต็มไปด้วยตราประทับโบราณ ทันใดนั้น กรีด เสียงกรีดร้อง เสียงกระดูกหัก และเสียงโซ่ลากพื้นดังก้อง เงาดำหลายสิบตนโผล่ออกมาจากข้างใน ไม่มีหน้า ไม่มีเสียง มีแต่ดวงตาสีแดงเพลิง และมือที่ยื่นมาคว้า เธอหนีไม่ทัน ลุงแก้วรีบวิ่งลงมา เห็นเพียงประตูปิดสนิทอีกครั้ง และไม่มีร่องรอยของเดือนหลงเหลือเลย นอกจากสมุดบันทึกที่ตกอยู่ เขารู้ว่าเดือนได้กลายเป็นหนึ่งในพวกนั้น เขาพยายามเผาประตู ทุบมัน ทำทุกอย่าง แต่ประตูไม่ยอมแตก เช้าวันหนึ่ง ชาวบ้านพบว่าบ้านลุงแก้วว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ ข้าวของทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้น ประตูไม้หน้าบ้านถูกเปิดอ้า และมีคราบเลือดลากยาวลงไปสู่ใต้พื้นบ้าน คืนต่อมา ไม่มีเสียงเคาะตีสามอีกแล้ว แต่มีเสียงหัวเราะเบาๆดังจากใต้ดิน ประตูไม้หน้าบ้านถูกเปิดอ้า และมีคราบเลือดลากยาวลงไปสู่ใต้พื้นบ้าน เมื่อเธอเปิดประตูนั้น เธอไม่ได้แค่ปล่อยผีออกมา เธอปล่อยนรกออกมา